สวัสดีครับผม taeexzenfire นะฮะก็วันนี้นะครับผมมีอาหาร MRE นะฮะเป็นอาหารของทหารสหรัฐนะฮะซึ่งก็เป็นของ ยู เอส Military แหละเนาะเดี๋ยวเรามาลองกินดูครับว่าทหารอเมริกานะครับเขากินอะไรกันบ้างนะฮะในถุงนี้นะครับก็เป็นถุงอาหารที่แบบอยู่ได้นานเลยนะฮะเป็นห้าปีหกปีเลยนะครับถุงอันนี้นะฮะมันเป็นอาหารที่เอาไว้พกพาไปกินด้วยนะฮะไม่ว่าจะเป็นในสนามรบหรือว่าเป็นป่าหรือไม่ก็ทะเลทรายนะครับโอเคครับตอนนี้ผมคิดว่าเราน่าจะพร้อมแล้วนะฮะนี่ครับเป็นอาหาร MRE ของเรานะฮะซึ่งเป็นอะไรที่สุดยอดไปเลยครับนะมันเป็นถุงพลาสติกนะฮะผมก็เลยต้องแบบต้องใช้มีดในการแกะนะครับแล้วผมก็คิดว่ามันน่าจะกันน้ำได้ด้วยแหละในเมื่อมันเป็นถุงพลาสติกนะฮะโอเคแล้วผมก็เตรียมน้ำมาด้วยนะครับเผื่อได้ใช้นะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่าข้างในมีอะไรบ้างเนาะโอเคไปดูกัน นะ โอเคใช้มีดปาดเลยนะฮะนี่ครับ โอเคปาดออกแล้วนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่ามาดูซิว่าข้างในเขาให้อะไรเรามาบ้างนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเนาะว้าวข้างในนี่ของเยอะมากเลยนะเดี๋ยวผมให้ดูใกล้ๆครับแป๊บนึง อ่าดึงอันนี้ออกก่อนนะ แล้วก็ดูสิครับข้างในมันนะฮะ ว้าวของโคตรเยอะเลยมาเดี๋ยวเราเทออกมาดู นะครับ โอเคผมจะออกมาทั้งหมดเลยแล้วกันเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันนะฮะนี่ครับอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าน่าจะเป็นอะไรเหมือนกันน่าจะเป็นของกินนั่นแหละพวกนี้นะฮะแต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ของกินแน่ๆนะครับถุงสีเขียวๆนี้นะฮะอันนี้นะครับก็น่าจะเป็นเครื่องอุ่นก่อนไหมอุ่นค่อยกินนะฮะอ่าเขาบอกว่าห้ามกินนะครับตรงนี้บอกชัดเจนนะฮะเขาบอกว่าให้เทน้ำใส่ลงไปก่อนเนาะแล้วก็จากนั้นก็พับแล้วก็ใส่ลงไปในถุงนี้นะฮะอันนี้น่าจะเป็นเครื่องที่จะใช้ในการอุ่นอาหารนะฮะอ่าแต่ว่าต้องเติมน้ำเพื่อให้มันเกิดปฏิกิริยานะครับ อ่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเราลองแกะดูครับว่ามันคืออะไรนะฮะโอเคนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยโอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มมาใช้กันเลยดีกว่านะฮะอันนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะต้องฉีกตรงนี้ใช่ไหมอ่าพอฉีกออกนะฮะเอานี้ไปไว้ตรงนู้นแล้วก็ เปิดถุงออกนะครับแล้วก็ต้องใส่น้ำลงไปใช่ไหมอย่างที่เขาบอกในถุงตรงนี้นะฮะ อือฮึโอเคเดี๋ยวผมใส่น้ำลงไปเลยแล้วกันเนาะโอเค เปิดน้ำขึ้นมา แล้วจากนั้นก็คือว่าเขาให้เทน้ำลงไปนะฮะ อ่าเทน้ำลงไปแล้วมันก็จะเกิดความร้อนมั้งครับน่าจะประมาณนั้นนะผมคิดว่า ผมไม่แน่ใจนะว่าต้องเทน้ำลงไปเยอะไหม แล้วก็ประมาณนี้น่าจะพอนะฮะโอเคครับผมรู้สึกว่ามันเริ่มร้อนแล้วนะฮะตอนนี้เพราะเพราะมันโดนน้ำนะครับ รู้สึกอุ่นๆมือได้เลยเนี่ยนะโอเคจากนั้นนะฮะเขาบอกว่าให้ เอาน่าจะเอามาใช้กับอันนี้นะครับอ่าต้มกับอันนี้เลยเอามาคู่กันแบบนี้นะฮะมาติดคู่กันแบบนี้นะ แล้วก็จากนั้นผมก็จะใส่ลงไปในนี้นะครับ อ่ารู้สึกว่านี่มันก็เริ่มร้อนขึ้นทุกทีแล้วเดี๋ยวผมต้องรีบใส่แล้วครับโอเคผมคิดว่าน่าจะต้องใส่นี้ลงไปก่อนนะฮะแล้วจากนั้นก็เอานี้ตามมานะครับแล้วก็ใส่ลงไปเนาะ โอเคเพราะมันเป็นสีเขียวเหมือนกันก็น่าจะแบบใช้นี้ร่วมกันนะฮะโอเคตอนนี้ ผมจับถุงอันนี้รู้สึกอุ่นๆนะฮะมันร้อนมันร้อนเลยแหละครับมันไม่อุ่นนะฮะมันร้อนนะครับหลังจากใส่น้ำลงไปมันมีสารเคมีอะไรเนี่ยแหละให้เกิดปฏิกิริยานะฮะในถุงสีเขียวๆที่ผมให้ดูไปนะครับแล้วก็มาแนบติดกันนะฮะเพื่ออุ่นอาหารอันข้างล่างนี้นะฮะโอเคเยี่ยมไปเลยครับเราจะเอาวางไว้ก่อนนะฮะ โอเค วางไว้แบบนี้แล้วกันเนาะ น้ำจะได้ไม่หกจาก อ่า ไอ้นี่นะฮะ อ่า ที่ผมใส่ไว้นะครับ โอเคครับ ถัดไปนะฮะ นอกนั้นผมคิดว่าน่าจะเป็นของที่จะกินได้นะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเรามา เริ่มแกะกันเลยดีกว่านะฮะ ว่าข้างในนี้มีอะไรบ้าง ผมโคตรตื่นเต้นเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มจากอันนี้นะฮะ อือฮึ แกะดูซิว่าข้างในมีอะไรนะครับ โอเค แกะออกเลยนะ รู้สึกว่า มันคืออะไรเอ่ย ผมไม่รู้นะ แต่ที่รู้ๆ แกะเพิ่มครับ อ๋อ มันคือขนมปังนั่นเองนะฮะ นี่ครับ น่าจะเป็นขนมปังนะ เท่าที่ผมคิด อ๋อ มันร่วงเลยนะครับ อ๋อ นี่ครับ เป็นขนมปังนะฮะ อ่า นี่เป็นขนมปังแบบนี้เลยนะ ว้าว สุดยอดไปเลย นี่ครับ ประมาณนี้เลย เป็นขนมปังนะฮะ โอเค ไว้อย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็จากนั้นเรามาแกะอันนี้ดูกันนะฮะ โอเค แกะออกเลย อ่า อันนี้ก็รู้สึกว่าจะเป็นขนมปังเหมือนกันนะฮะ โอเค เป็นขนมปังแล้วก็มี อ่า สารกันชื้นด้วยนะครับ อ่า นี่ครับ ขนมปังนะฮะ ว้าว แล้วจากนั้นเดี๋ยวผมแกะอันนี้ออกครับ มีอะไรข้างในนี้เนาะ ว้าว อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นลูกเกดนะฮะ นี่ครับลูกเกด ว้าว โคตรเจ๋งเลย อือหือ อร่อย อร่อยดี นะครับ อ่า เดี๋ยวผมเจ๋งไว้ดูนะครับ เป็นลูกเกดนะฮะ อร่อยมาก อืม รสชาติใช้ได้เลยครับ อือฮึ ประมาณนี้เลยนะ เต็มเลยครับ แล้วก็อันนี้คืออะไร รู้สึกว่ามันจะเป็นซอสนะฮะ ซอสอะไรสักอย่าง โอเค มาแกะดูกัน อืม มือผมมันซะละ โอเค ไว้ก่อน แล้วเรามาแกะอันนี้กันนะฮะ มาดูซิข้างในนี้รู้สึกว่าจะเป็นถุงซิปนะครับ โอเค ข้างในนี้คืออะไรเนาะ เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนะ รู้สึกว่าจะเป็นผงโกโก้นะฮะ ผงโกโก้ข้างในนี้ก็ผสมน้ำแล้วก็น่าจะกินได้เลยนะ ผมคิดว่านะครับ โอเค เดี๋ยวเราผสมน้ำลงไปเนาะ น้ำดื่มนะฮะ โอเค ผสมลงไปเลย อันนี้ก็เป็นถุงซิปแบ็กนะฮะ ก็สามารถปิดไว้ได้เนาะ กันให้น้ำไม่หกนะฮะ เพื่อจากนั้นเราก็เขย่าครับ ผมคิดว่าผงโกโก้มันต้องเอาไปรวมกับนี้ด้วยไหม เพื่อให้ความร้อนมันครับ อืม ใช่ น่าจะต้องให้ความร้อนมันด้วยแหละ ผมคิดว่านะ โอเค ผมคิดว่าไอ้เขียวๆนี่มันน่าจะอุ่นเสร็จแล้วใช่ไหม นี่ครับ โอ้ ผมรู้สึกได้เลยว่ามันร้อนนะฮะ โอเค วางไว้นี่ก่อน แล้วก็เอา โกโก้เข้าไป เข้าไปแทนนะฮะ อันนี้ โอเค น้ำโกโก้ละเนาะ นะครับ ใส่เข้าไปเลย โอเค ใส่เข้าไปแล้วนะฮะ ก็วางกลับเหมือนเดิมนะครับ เยี่ยมครับ แล้วจากนั้น อ่า อันนี้เห็นเขาว่ามันเป็นแยมอะไรเอ่ย อ๋อ เป็นแยมครับ แล้วก็เดี๋ยวผมแกะอันนี้ออกมาเลยแล้วกันนะครับ รู้ มาดูซิว่าข้างในนี้มีอะไรให้กินบ้างนะ โอเค อู้ กลิ่นหอมมากครับ มันเป็นอาหารเลยนะเนี่ย เป็น อ๋อ ข้างในนี้เป็นเมนูสปาเกตตี้กับเนื้อวัวนะฮะ ใช่ไหม อ่า นี่ครับ ข้างในเป็นแบบนี้เลยนะ ดูสิครับ ข้างในเป็นแบบนี้เลย เป็นสปาเกตตี้กับเนื้อวัวนะฮะ อืม หอมมาก โอเค เดี๋ยวเราลองมากินดูกันเลยดีกว่านะฮะ ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับ ว้าว ผมตื่นเต้นมากที่จะได้กินนะฮะ โอเค ไหนดูซิ อ้าว น่าอร่อยใช่ไหมล่ะ <laughs> อืม รสชาติก็เหมือนสปาเกตตี้ทั่วไปนะฮะ ผมยังสงสัยครับว่านี่คืออะไร ผมแกะไม่ได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้มีดเลยก็แล้วกัน โอเค นี่ครับ โอเค ข้างในนี้รู้สึกว่าจะเป็นอะไรเนาะ เดี๋ยวผมขอกินดูนะ รู้สึกว่าจะเป็นถั่วบดนะครับ หรือ หรืออะไร รสชาติผมไม่ค่อยชอบเลย <laughs> รู้สึกว่ามันเป็นถั่วบดนะฮะในนี้นะครับ ประมาณนี้เลยเนาะ อือฮึ นี่ครับ ประมาณนี้เลยนะ โอเค เรามีขนมปังตรงนี้นะฮะ แล้วก็สปาเกตตี้ตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะมากินพร้อมกันได้นะ ใช่ไหม โอเค มาวางข้างบนแบบนี้เนาะ นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะ แล้วก็กินเลยครับ อืม ผมว่าเป็นอาหารมื้อนึงสำหรับผมได้เลยล่ะในห่อนี้ห่อเดียวนะฮะ จะว่าไปผมยังไม่ลองขนมปังอันนี้เลยครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองกินกันดู อืม รู้สึกว่ามันจะหวานๆนะฮะ รู้สึกว่าเป็นขนมปังแล้วก็อัดอะไรมานี่แหละครับ เป็นหวานๆข้างในนะฮะ อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ ไอ้ซองขาวๆนี่ครับ คือผ้าเย็นนะฮะ เอาไว้เช็ดมือก่อนที่เราจะกินอาหารนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่ทันแล้วนะฮะ <laughs> นี่นะครับ เวลามือเราเปื้อนในสนามรบหรือในป่านะฮะ เราก็สามารถใช้นี้เช็ดได้เนาะ แล้วก็จากนั้นนะฮะ ก็สามารถลงมือกินได้เลยนะครับ โอเค ก็ถือว่าสุดยอดไปเลยครับนะ เท่าที่ผมอ่านอยู่หน้าซองนะครับ มันคือเคนเบอร์รี่นะฮะ อ่า นี่ครับ รู้- รู้สึกว่ามันจะให้เอาไปผสมกับน้ำหรือเปล่านะฮะ โอเค แล้วก็กินนะครับ ดู- ดูดิว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ เคนเบอร์รี่ใช่ไหม รู้สึกว่าจะเป็นผงของเคนเบอร์รี่นะฮะ โอเค รู้สึกว่าจะต้องผสมกับน้ำเปล่าใช่ไหม ผมคิดว่านะ น่าจะใช่นะฮะ โอเค ผงข้างในก็เป็นสีม่วงนะครับ โอเค เดี๋ยวลองใส่ลงไปเลยดีกว่านะฮะ โอเค ใส่ลงไปเลยนี่ครับ ว้าว น่าจะต้องผสมกับน้ำแบบนี้ใช่ปะ ว้าว ดูนี่สิครับ โอ้ โคตรเจ๋งเลยนะ อือฮึ โอเค เดี๋ยวเราลองมาปิดฝาแล้วก็เขย่าดูนะฮะ ให้มันเข้ากันกับน้ำ ว้าว ประมาณนี้เลยนะฮะ โอเค ผมรอไม่ไหวแล้วที่จะกินมันครับ อืม รสชาติมันเหมือนน้ำเบอร์รี่จริงๆครับ อืม โอ้ ใช้ได้เลย เยี่ยมครับ โอเคลำดับถัดไปนะฮะ เราลองกินมาหมดแล้วนะครับ เหลือแต่อ่าน้ำโกโก้ที่เราผสมไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะฮะ โอเคเอาออกมาเลยนะครับ รู้สึกว่าโอ้โหนี่มันร้อนๆเลยนะเนี่ย เพราะว่านี่มันร้อนครับเออช่างมันปล่อยมันไว้ โอเค เดี๋ยวเรามาแกะดูนะฮะ แล้วก็ อู้น้ำข้างในรู้สึกเป็นน้ำคล้ายๆกับโอวัลตินนะครับ อืม ประมาณนั้นเนาะ ก็คงไม่เห็นกันนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมกินดูเลยแล้วกันนะ นี่ เวลาทหารเขากินเขากินแบบนี้แหละครับ เขาไม่มีแก้วไม่มีจานเลยทั้งสิ้นนะฮะ อืม น้ำโกโก้นะฮะ ก็ ก็อร่อยดีนะครับ มันไม่หวานนะฮะ แต่ได้รสชาติของโกโก้มากนะครับ โอเค แล้วก็อย่าลืมครับ หมากฝรั่งเขาแถมมาให้ด้วย ก็สามารถกินได้นะฮะ ผมแกะไม่ได้เลย โอเคครับ แกะแบบนี้ก็ได้เนาะ โอเคนะครับ หมากฝรั่งที่เขาให้มานะฮะ โอเค อืม รสชาติก็เหมือนหมากฝรั่งทั่วไปนะครับ ก็เวลากินเข้าไปก็เย็นๆปากนะฮะ แล้วก็ อืม ออกรสชาติหวานๆนะครับ อืม โอเคครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับการเอาอาหารของทหารสหรัฐมารีวิวกินให้ดูนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ให้ผมด้วยนะฮะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ อืม ผมรู้สึกว่าผมชอบน้ำเคนเบอรี่นี่มากเลย อร่อยจริงๆ